ดีค่ะ มาเลยจ้า วันนี้เปิดรีวิวกันอีกแล้วนะคะ ลูกค้าที่น่ารักนะ เปิดงานเกาหลีกันจากวันนี้นะคะสำหรับรหัส
อุ้ยฟูฟ้า
เค อาร์ สองหกศูนย์ นะ ย้ำอีกครั้งว่าเป็นรหัส
ค่ะ
เค อาร์ สองหกศูนย์ อุ้ยงานผู้ดีมาก
น้องแนนเอากระสอบลง
งานผู้ดีมากค่ะลูกค้าค่ะตัวนี้นะคะน้ำหนัก
ดู
แปดสิบ กิโลนะคะน้ำหนัก
ค่ะอุ้ย
แปดสิบ กิโลนะคะ ตัวนี้เป็นงานเสื้อ fur
ดีงาม
อ่า เป็นงานเสื้อ fur เป็นงานรวม fur นะคะ
นี่
ตัวนี้ค่ะน้ำหนัก แปดสิบ กิโล รหัส เค อาร์ สองหกศูนย์ รหัส เค อาร์ สองหกศูนย์ นะ ตัวนี้นะคะ
ดูซิปดูอะไรนะลูกค้าใหม่
ใครที่เป็น สาย fur นะคะ หรือว่าเป็นสายงานของหนาวนะคะ ต้องจัดเลยบอกว่าบอกเลยว่างาน fur มาแรงมาก บอกเลยค่ะว่างาน fur มาแรงมากนี้ เดี๋ยวให้ดูแบบว่า
ต้องใส่แล้ว
เออเขาเรียกว่า
อย่ายอม
นายแบบนางแบบนี
นะเดินคู่กันเลย่ค่ะนี
พิงต้องใส่แล้ว
่ อุ้ยกระสอบนี้ดี
สวยแบบเจ็บๆนะคะ
นี่มาโชว์มาโชว์มาโชว์
ลูกค้าขาตัวนี้นะคะ น้ำหนัก แปดสิบ กิโลนะ เป็นงานเขาเรียกได้ว่ารวมเสื้อ fur ก็จะคละปนมาเลยนะคะ ทั้งงาน
ทานตะวันทาน
fur แท้และงาน fur เทียม
ใช่
คละมาให้สำหรับขนสั้นและขนยาวนะคะ
ได้เลย
ในส่วนของลูกค้าที่สังเกตอาจจะเห็นว่าอุ้ยสีดำเยอะจัง
ใช่สีขาวก็มีเลย
อ่าสีดำเยอะจังชาวเกาหลีเขาเรียกได้ว่าคนเกาหลีเขาจะชอบใส่สีพื้นๆ
ใช
คน่เกาหลีชอบแต่งตัวสีพื้นๆนะลูกค้านะ สีพื้นๆสีแบบว่า basic นะคะ
ผู้เฒ่าผู้ดี อ่า
คนเกาหลีเขาจะชอบเพราะว่าเขาจะ match กับเออ
ได้ทุกชุด
ใช่เครื่องแต่งกายอื่นๆได้ง่ายนะคะ แต่ว่าทางนี้เดี๋ยวต้องมาดูงานสีแต่ละล็อตอีกทีนะลูกค้า
ใช่จ้ะ บางทีมันขึ้นอยู่กับช่วงฤด
ใคร ใช่ ช่วูง season นี
ของเขา
่
แคลิฟอร์เนียวู
California Wool
ดีงาม
ตัวนี้นะคะคละมาเลยนะคะ ทั้งงาน fur แท้และอาจจะมีติดงาน fur เทียม เอ้ยเขาเรียกได้ว่า
จ้ะเขาเรียกว่า เฟอร์เทียมติดเฟอร์แท
และ fur แท้อ่าน้ำหนัก
้
แปดสิบ กิโลนะคะ เดี๋ยวจำนวนรายละเอียดกับราคาแอดมินขึ้นไว้ให้ด้านบนนะคะ
นี่ติดงานเด็กไปด้วยนี่น่ารัก
เดี๋ยวเจองานแท้ก็แจ้งมาหน่อยนะ เจองานแท้แจ้งมาหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
อาจจะมีติดงานเด็กไปด้วยนะคะตัวนี้ผสมเลยนะคะ
จ้ะ
ชายหญิงแขนสั้นแขนยาวทรงโค้ททรงสูทนะคะ
เด็ก จ้ะ
โค้ทยาวโค้ทสั้น
มาแล้วจ้า
ทรงกั๊กหรือผ่าหน้า นี่ Calvin Klein
เลิ ศเป็นขนนุ่มๆแบบนี้เลย
อ่างานสีงานลวดลายนะคะ งานสีสุภาพนะลูกค้าก็จะคละปนมาให้หมดเลย รวมทรงรวมสีรวมสไตล์กันไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบว่าของแบบน้องเด็ก
เฟอร์แท้
ของน้องเด็กไม่แท้ค่ะ ใครนะคะมองหางาน fur นะ ต้องจัดเลยนะ รหัสนี้ค่ะ เคอาร์
โอ้ย
อะไรเอ่ย
เค อาร์ สองหกศูนย์คะ
สองหกศูน่ย์นะคะ
ตัวนี้แจ้งก่อนว่าเป็นน้ำหนัก แปดสิบ กิโลนะจ๊ะ
ใช่ ค่ะ ตัวนี้มันจะรวมเสื้อ fur มาเลยนะลูกค้า หมายหมายความว่าคุณลูกค้าจะได้เรียกได้ว่า เรียกได้ว่าได้ทุกทรงเลย ได้ทุกทรงได้ทุกสีเลยนะคะ
จ้ะ
ได้ทุกสไตล์เลยนะคะ
นี่ตัวที่น้องแนนถือเป็นงาน
นี่สวยมาก
เอช แอนด์ เอ็ม นะ เอช แอนด์เอ็ม
โอ้โค้ทหนา
โค้ท โค้ทตัวย โคตรหนาหนักเลย
อ่าโค้ดหนาเทียม เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ
ทอมบอย
นี่สวยมากลูกค้าแล้วก็ด้านหลังลายเสือ
เงาสูตร fur
งานเทียมของทอมบอยอ่า
อันนี้เหมือนแท้เลย
ใครมองหางานโค้ดนะจัดเลยลูกค้าเอ้ยงาน fur ขออภัยค่ะ
อันนี้เหมือนเหมือนแท้
ใครมองหางาน fur นะจัดเลยนะคะอันนี้หงีงานแท้ กักงานแท้นะคะงานขนแท้นะลูกค้านะเป็นขนอะไรก็ลองเอาไปเปิดดูอ่ามีทราบได้นะคะมีสามารถระบุสัญชาติได้
ว่าเป็นของน้องตนไหนนะคะ
อ่า
สามารถระลึกชาติให้ได้จริงๆนะจ๊ะนะใครสนใจก็ทักแชทหาแอดมินได้เลยจ้ะ
ทักแชทหาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับรหัส เค อาร์ ค่ะ
สอง
สองหกศูนย์ นะคะงานรวมเสื้อ
ไปห้อย
fur นะคะแปดสิบโล
อันนี้ก็เหมือนแท้
อ่าตัวนี้เป็นป้ายห้อยนะลูกค้านะเป็นป้ายห้อยนะตัวนี้นะใครนะใครที่เป็นสาย fur นะลูกค้านะจัดเลยจ้ะด่วนๆเลยนะคะงานเกาหลีนะบอกเลยว่าตัวนี้นะคะไซส์จะ up size ขึ้นมาจากญี่ปุ่นนิดนึงนะคะสำหรับของงานของผู้ใหญ่นะคะงานของผู้ใหญ่ก็จะ up size จากญี่ปุ่นนี้ขึ้นมาหน่อยนะคะลูกค้าตัวนี้นะคะต้องไปลุ้นนะไปลุ้น fur แท้ได้เลยนะคะเพราะว่าบางท่านนะเปิดไปอาจจะได้ fur แท้เยอะบางท่านเปิดไปอาจจะได้ fur เทียมเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นงานรวมเสื้อ fur เนาะ
จ้ะ
ใครสนใจทักมาได้เลยเมื่อกี้ก็มีแท้ออกไปแล้วนะคะงานแท้มีออกไปแล้วนะคะลูกค้าขาใครมองหางาน fur นะจัดเลยจ้ะพี่ตัวนี้เอามาเติมสต็อกให้แล้วเพราะว่าที่มีอยู่งานญี่ปุ่นก็ไม่พอขายแล้วตอนนี้นะคะ
ใช่
ที่มีอยู่งานญี่ปุ่นทุกป้ายตอนนี้ของโกดังไม่พอขายแล้วมาลองเปิดงานเกาหลีดูนะคะแล้วก็ในส่วนของเรื่องความสะอาดค่ะคุณลูกค้าขางานสะอาดนะตัวนี้งานค่อนข้างสะอาดเลยนะคะอันนี้เป็นของแบบว่าสาวไซส์ เอส หรือว่าของเด็กๆนะใส่ได้นะคะในส่วนของความสะอาดเนี่ยตัวนี้นะคะค่อนข้างที่จะสะอาดเลยนะคะแล้วก็งานค่อนข้างที่จะคัดเกรดมานะคะคุณลูกค้าค่ะแต่ถามว่าตำหนิขาดเสียซักซ่อมนะคะกระดุมหลุดซิปแตกอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
อาจจะมีมาบ้างไหมก็อาจจะมีมาบ้างเล็กน้อยเนาะตามสไตล์งานมือสองนะคะใครที่เรียกได้ว่าอยากได้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้แอดมินแนะนำแนะนำนะคะว่าเป็น เออเล่นงานมือหนึ่งดีกว่าแต่ส่วนใหญ่ตัวนี้งานมือหนึ่งถ้าเป็นงานแท้นะก็จะแบบราคาแบบ
จ้ะ อันนี้เอช แอนด์ เอ็มค่ะ
หลายบาท
นี่แบร่นด์เป็นเขาเรียกอะไรขนอะไรอ่ะ
นี เอชแอนด์เอ็ม ขนเทียมตัวนั้นอ่ะอ่าแล้วนี่งานแท้ออกอีกแล้วนะลูกค้า
อุ้ยฟูฟ่อง
งานแท้ออกอีกแล้ว
ดูดราม่า
อันนี้ปกแท้เลยอันนี้งานปกแท้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นขนหมีหรือขนหมาอันนี้งานปกแท้เลยสวยมากอ่า
หมาป่าไง
นี่
สวยมาก
สวยมากลูกค้าแล้วน้ำหนักดีมากตัวนี้ปกแท้นะ นี่ปกแท้เลยนะคะลองเอาไปแบบทำกำไรกันดูนะคะปกแท้ออกงานแท้ออกนะลูกค้า งานแบบลายวินเทจก็มีนะ งานแฟชั่นก็มานะ ลูกค้าค่ะ ตัวนี้ได้หลากหลายสไตล์เลย มีทั้งซิปหน้านะคะ กระดุมหน้า ตัวสั้นตัวยาวของผู้ใหญ่ของเด็กผู้ชายผู้หญิงนะคะ คือคับปนมาให้งานกั๊กนะ เมื่อกี้มีงานสวมหัวมาด้วย อุ้ยของเด็กก็น่ารักนะ ลูกค้าของผู้ใหญ่ก็เลิศของผู้ชายก็เท่
อ่า
ของผู้ชายตัวยาว ถ้าเกิดของผู้ชายเนี่ยลูกค้า ถ้าตัวยาวก็คือจะยาวเลยนะ
ใช่เป็นโค้ทเลย
จะค่อนข้างยาวเลย เพราะว่าแบบคนเกาหลีผู้ชายเขาจะค่อนข้างแบบตัวสูงนะคะ ลูกค้า ใครมองหางาน fur นะลูกค้านะจัดเลยสำหรับงานเสื้อ fur ตัวนี้นะคะ น้ำหนัก แปดสิบ กิโลนะคะ รหัส เค อาร์ สอง หกศูนย์นะคะ
ใช่เลยจ้ะ
ย้ำอีกครั้งสำหรับรหัส เค อาร์ สองหกศูนย์ ตำหนิค่ะเสียซักซ่อมเปื้อนเหลืองอาจจะมีมาบ้างเล็กน้อยนะคะ ลูกค้าเพราะว่าตัวนี้เป็นงานมือสองนำเข้าจากเกาหลีเลยนะคะ ใครที่เปิดงานเกาหลีที่ไหนไม่ปังนะ มาเปิดงานที่นี่ได้เลยนะคะ
ใช่เลยคร
งานเทียมก็สัวยลูกค้า
บ
งานเทียมบางรุ่นนะเขาทำเลียนแบบงานแท้นะ ถ้าเกิดแบบว่าไม่ไม่ใช่คนที่แบบเหมือนเจนในวงการจริงอะจับไม่ถูกนะเพราะว่างานเดี๋ยวนี้คือทำเหมือนมากลูกค้าขาตัวนี้
ใช่ใช่
แปดสิบ กิโลจำนวนตัวจุกๆเลย แล้วก็มีแบรนด์ออก และ เอช แอนด์ เอ็ม ออกแต่ละตัวนะลูกค้านะ คือแบบ
ปัง
ตัวแบบตัวอลังอะ
ใช่
ตัวอลังอะตัวพันอะออกอะ
งานดูแพงดูแบบงานหลักพันนะนี่
อ่า ตัวอลังตัวพันอะออกคือแบบเยอะมากลูกค้าค่ะ ตัวนี้สวยมากบอกเลยนะคะ ไม่ต้องอธิบายงานเยอะเลยนะคะสำหรับรหัส เค อาร์ สองหกศูนย์ ของเรานะคะ งานรวมเสื้อ fur นะลูกค้านะ แบรนด์ออก ขนแท้ออก ขนเทียมปังงานเลิศนะลูกค้านะ
จ้ะ
หรือว่าใครชอบงานแท้เลยนะคะ ทางโกดังก็มีจำหน่าย
ใช่ใช่ใช่
อ่าสนใจงานแท้ชอบงานแท้นะทางชอบงานแท้เลยทางโกดังก็มีจำหน่าย อุ๊ย อันนี้คือแบบของเด็กอะแล้วเป็นงานแท้อะลูกค้า
อุ๊ย
สวยมาก
สวยมาก
ก็คือสวยมาก
เนี่ยกักเด็กอะแล้วคือเป็นงานแท้อะลูกค้า จะแบบสัมผัสแล้วจะแบบรู้เลยอะอันนี้คือนุ่มละมุนมากลูกค้า อันนี้คือพร้อมขายเลยนะ พร้อมขายเลยนะเนี่ย
ส่วนใหญ่งานคือพร้อมขายเลยในกระสอบแปด่สิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะลูกค้า
ใช งานพร้อมขายมาก แต่ทางนี้เราอิงจากกระสอบรีวิวนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อันนี้ใครสนใจนะลูกค้านะ อยากลองเปิดลุ้นนะ อยากลองเปิดไปทำกำไรนะคะอ่ะเดี๋ยวรื้อล่างๆหน่อยเหมือนจะมีงานแท้นะคะ ข้างล่าง
อันนี้เหมือนเดทติดมาด้วยนะ นี่เป็นอุ้ยเดทหนัง
เดทหนังสวยนะ
คนแบบครึ่งหนึ่งเป็น fur แต่ง fur ดูด
นี่เอาขอสีอันนี้หน่อย
ี
นี่สวยมากลูกค้า
เงามัน
ชุดเดรส ชุดเดรส
อันนี้เหมือนแท้เลย
นี่สวยมากลูกค้า จัดเลยค่ะ เค อาร์ สองหกศูนย์ นะ ย้ำรหัสอีกครั้งนะ ต้องจัดแล้วจ้ะ เค อาร์ สองหกศูนย์ นะ ใครยังไม่เคยลองนะคะ อยากแนะนำให้ลอง อยากแนะนำให้เปิดนะลูกค้านะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้แอดมินและทีมงานนะคะรีวิวกันคร่าวๆไว้ประมาณนี้ดีกว่าสำหรับรหัส
รีวิวคร่าว
เค อาร์ สองหกศูนย์ นะคะ เสื้อ fur นะคะ น้ำหนัก แปดสิบ กิโลนะ ใครใครซื้อรีบซื้อเลย เพราะว่างานตัวนี้มีมาไม่เยอะนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันรีวิวหน้า สวัสดีค่ะ
ๆสวัสดีค่ะ